นะคะ ง่ายๆค่ะ ป้าส้มมีบอนอมเนาะบอนอมป้าส้มปลูกเองนะคะที่สวนนะคะ เราเอาต้นมาแล้วก็ปอกทำความสะอาดจะเอาไปนึ่งนะคะ มีหมูป่าค่ะ สั่งรถกับข้าวมาแต่ไม่ใช้หมดหรอกค่ะจะใช้นิดหน่อยก็ มีพริกแกงที่ป้าส้มตำมันนั้นนะพริกแกงป้าส้มตำเสร็จเราก็ใส่ช่องฟิตไว้เนาะ พริกแกงเผ็ดเหนือนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะแช่อยู่เนาะแล้วก็มียอดมะขาม อันนี้คือเครื่องปรุงคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาต นึ่ง บอนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็นึ่งมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าส้มก็จะใส่ยอดมะขามค่ะ ก่อนจะไปแกงนะคะ ใส่ยอดมะขามลงไป นะคะ หอมยอดมะขามนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาต่อนะคะ วันนี้ป้าส้มจะเริ่มลงมือแกง ผักหวานห้วยนะคะเริ่มต้นแกงผักหวานห้วยเมื่อวานป้าส้มนึ่งแล้วเพิ่งมาแกงเช้านี้นะคะมาต่อค่ะ เครื่องปรุงในการแกงผักหวานห้วยใส่หมูป่าก็มีหมูป่าค่ะป้าส้มหั่นแล้วนะคะหมูป่านะคะ ผักอ่าบอนหอมหรือว่าผักหวานห้วยนึ่งนึ่งแล้วเอายอดมะขามโรยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะน้ำปลานะคะ น้ำตาลปึกค่ะผงปรุงรสนะคะ ถ้าอันไหนเราเว้นผงชูรสได้เราก็เว้นเพราะว่าผงปรุงรสหมูเนี่ยเขาก็มีชูรสแล้วนิดหน่อยนะคะ กระเทียมใบมะกรูดค่ะ พริกแกงเหนือนะคะแกงเผ็ดเหนือป้าส้มจะตำใส่ตู้เย็นไว้เนาะเดี๋ยววันนี้ป้าส้มจะลองเออจะจะทำคลิปน้ำพริกแกงเหนือ ทำน้ำพริกแกงเหนือให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะน้ำมันเจียวหอม มันจะทำให้พริกแกงเราหอมนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อยค่ะ เอากระเทียมกับใบมะกรูดมา เราก็จะเจียวกระเทียมอีกด้วยนะคะ แกงอันนี้มันต้องกลิ่นหอมๆค่ะเพราะว่าแกงหมูป่านะคะกลิ่นเขาจะแรงนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ จะคั่วกระเทียมก่อนนะคะ เสร็จเราก็จะเอาพริกแกงลงผัดค่ะ พริกแกงให้หอมนะคะเพื่อนๆ เสร็จเราก็จะเอาหมูป่าลงใส่ค่ะ หมูป่าผัดไปกับน้ำพริกแกงนะคะ หมูป่าเขาจะกลิ่นแรงเนาะ เราจะผัดพริกแกงกับหมูป่าก่อนนะคะ เสร็จเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จะผัดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปนะคะ เร่งไฟเลยค่ะ เร่งไฟเลย เพราะว่าหมูป่าเขาจะเหนียวนะคะ เราจะให้หมูป่าเปื่อยก่อนค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ เขาจะเหนียวนิดๆค่ะหมูป่า แล้วเราจะปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลปึกลงไปค่ะ เดี๋ยวไปหยิบน้ำปลามาให้หน่อย จะใส่น้ำปลาลงไป เราจะปรุงแค่นี้ก่อนนะคะ จะให้รสกลางๆก่อน เราจะรอให้หมูเปื่อยนะคะ เพราะว่า ผักหวานห้วยเนี่ย เรานึ่งใส่มะขาม เรากลัวหมูไม่เปื่อยนะคะ เราจะเราจะแกงทิ้งไว้ให้หมูเปื่อยก่อนนะคะ นี่ก็ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ แกงหมูมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ ป้าส้มจะใส่ผักหวานห้วยลงไปนะคะ ในผักหวานห้วยเขาก็จะมีน้ำอยู่นิดๆนะคะ น้ำมันอยู่ในผักหวานห้วยก็จะมีอยู่นิดๆค่ะ ป้ามาช่วยหน่อยป้า มาคน
ได้
คนให้ทั่วๆนะคะ แกงแกงผักหวานห้วยนี่จะไม่น้ำเยอะนะคะ มันจะแกงแบบแห้งๆนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คั่วมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆปรุงรสแล้วผสมเติมน้ำปลาลงไปนิดหนึ่งนะคะ รสชาติพอดีเลย รสชาติแกงคั่วบอนหวานนี่มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนัวๆนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ ถ้าเราใส่ก่อนกลัวหมูมันกลัวหมูมันไม่เปื่อยเนาะ เราก็จะคนค่ะ แกงนี้เขาจะแกงน้ำไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ น้ำจะคลุกคลิกนะคะ เดี๋ยวก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าส้มจะตักเสิร์ฟให้ดูนะคะ ดูตอนป้าส้มเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ แกงคั่วบอนหวานใส่หมูป่านะคะ อร่อยมากๆค่ะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆ กลมกล่อมกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ ลองทำตามดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ